วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 เวลา 16:20 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จยังอาคารปาเล่เดเฟสติวัลเอเดคองเกร ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน Marché du Film ในงาน Cannes Film Festival 2024 เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ 77 โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางวรรณพรเกตทัศน์ รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ และข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรคูหาประเทศไทย จัดแสดงสินค้าอุตสาหกรรมภาพยนตร์และคอนเทนต์ไทย ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้เชิญผู้ประกอบการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ แอนิเมชันและธุรกิจบันเทิงที่เกี่ยวข้อง 12 บริษัท พร้อมด้วยสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์วายไทย หรือละครแนว boy love และ girl love เข้าร่วมกิจกรรม Business Matching จับคู่กับผู้ประกอบการจากประเทศต่างๆ เจรจาธุรกิจอุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงไทย เพื่อสร้างโอกาสทางการค้าแก่ผู้ประกอบการไทย และขยายช่องทางการตลาดต่างประเทศ เพิ่มมูลค่าการส่งออก และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ พร้อมแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และธุรกิจบันเทิงไทย ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในตลาดต่างประเทศต่อไป ผู้ประกอบการไทยได้แก่ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภาพยนตร์และแอนิเมชันจำนวน 9 บริษัท ผู้ผลิตรายการและละครโทรทัศน์จำนวน 1 บริษัท นอกจากนี้ยังมีผู้ให้บริการเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์ และวิดีทัศน์เข้าร่วม 2 บริษัท งาน Marché du Film เป็นตลาดซื้อขายภาพยนตร์ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ภายใต้งาน Cannes Film Festival 2024 ในปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 14-22 พฤษภาคม 2567 เป็นศูนย์รวมที่ใหญ่ที่สุดของผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และเป็นเป้าหมายสำคัญที่ผู้ประกอบการไทยจะสามารถเพิ่มโอกาสต่อยอดธุรกิจ เพิ่มช่องทางการค้าสู่ตลาดยุโรป และลาตินอเมริกา ในแต่ละปีมีบริษัทนานาประเทศทั่วโลก เข้าร่วมกว่า 600 บริษัท ผู้เข้าร่วมงานกว่า 14,000 คน มีอีเวนต์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นในงานกว่า 200 งานจาก 140 ประเทศทั่วโลก การเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นับเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจยุคใหม่และสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยโดยอาศัยพื้นฐานทางต้นทุนวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่แล้วมาต่อยอดให้เกิดมูลค่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมภาพยนตร์ซึ่งประเทศไทยมีศักยภาพในความหลากหลายของผลงานรวมถึงสร้างคอนเทนต์ให้สามารถก้าวขึ้นสู่เวทีโลกได้อย่างทัดเทียมนานาประเทศทั่วโลก สำหรับงาน Cannes Film Festival 2024 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 25 พฤษภาคม 2567 ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้เข้าร่วมงานเป็นครั้งที่ 17 เป็นงานใหญ่และสำคัญที่มีทั้งเชิงพาณิชย์และศิลปะ เช่น การประกวดภาพยนตร์ ตลาดซื้อขายภาพยนตร์ การเจรจาธุรกิจเพื่อร่วมลงทุนสร้างภาพยนตร์ การนำเสนอผลงานและการสัมมนาเป็นต้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส